ถ้าพูดถึงปัญหาขยะที่ทำลายระบบนิเวศ เป็นหนึ่งในปัญหาที่ผู้คนทั่วโลกกำลังให้ความสนใจ เนื่องจากแนวโน้มการเกิดขยะพลาสติกนั้นมีมากขึ้นทุกๆปี มีงานวิจัยที่เผยว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามีปริมาณขยะพลาสติกรั่วไหลสู่ท้องทะเลมากกว่า 13 ล้านตันต่อปี โดยในปัจจุบันสภาพพื้นที่ของสังคมในหลายๆประเทศกำลังถูกยึดครองด้วยกองขยะที่ไร้หนทางแก้ไข จนก่อให้เกิดมลพิษจากขยะพลาสติกในหลายด้าน นับเป็นหนึ่งในภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมบนโลกใบนี้ สำหรับประเทศไทยเองก็ประสบปัญหาดังกล่าวไม่น้อยกว่าประเทศอื่นในโลก จากการรายงานของจิมแบล็กเก็ตออลระบุว่าประเทศไทยสร้างปริมาณขยะทางทะเลและขยะมูลฝอยสูงเป็นอันดับ 6 ของประเทศที่มีปริมาณขยะเยอะที่สุดในโลก มีขยะมากถึง 27.4 ล้านตันต่อปี และในจำนวนนี้เป็นขยะพลาสติกมากถึง 2 ล้านตัน จากข้อมูลดังกล่าวทำให้รัฐบาลยกประเด็นปัญหาขยะทะเลเป็นวาระแห่งชาติ และทำให้เกิดการตื่นตัวในการจัดการขยะโดยเฉพาะขยะพลาสติกมากขึ้น แหล่งที่มาของขยะทะเลสามารถพบได้จากกิจกรรมบนบกและชายฝั่ง คิดเป็นร้อยละ 80 คือ ชุมชน แหล่งทิ้งขยะบนฝั่งบริเวณท่าเรือ และการท่องเที่ยวชายหาด และอีกร้อยละ 20 จากกิจกรรมในทะเล คือ การขนส่งทางทะเล การประมง และการท่องเที่ยวทางทะเล ซึ่งขยะเหล่านี้อาจถูกลมกระแสน้ำ คลื่นทะเลหรือฝนนำพาให้พัดพาขยะให้แพร่กระจายออกไปในทะเล หรือแม้แต่พัดพาจากทะเลขึ้นสู่ชายฝั่ง และอาจเกิดจากการตั้งใจทิ้งขยะลงไปโดยมนุษย์
สถานการณ์ขยะในระบบนิเวศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา ในอดีตปริมาณขยะที่เกิดขึ้นมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว ขยะพลาสติกและขยะอุตสาหกรรมเป็นปัญหาหลักที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ขยะเหล่านี้มักถูกทิ้งลงในแม่น้ำ ทะเล และพื้นที่ธรรมชาติอื่น ๆ โดยไม่มีการจัดการที่เหมาะสม ทำให้เกิดมลพิษทางน้ำและดิน รวมถึงส่งผลกระทบต่อสัตว์และพืชในระบบนิเวศ ในปัจจุบัน สถานการณ์ขยะยังคงเป็นปัญหาที่ต้องการการแก้ไขอย่างเร่งด่วน แม้ว่าจะมีการพัฒนาระบบการจัดการขยะและการรีไซเคิลมากขึ้น แต่ปริมาณขยะยังคงเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะขยะพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวที่มีปริมาณมาก ขยะเหล่านี้มักพบในทะเลและชายฝั่ง ทำให้สัตว์ทะเลได้รับผลกระทบจากการกินขยะพลาสติกเข้าไป ประเภทของขยะ 1. พลาสติก ขยะพลาสติกเป็นปัญหาหลักในทะเลและมหาสมุทร เนื่องจากย่อยสลายยากและสามารถอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นานหลายร้อยปี 2. ขยะอันตราย เช่น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และสารเคมีที่สามารถปนเปื้อนน้ำและเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต 3. เศษอาหารและไขมัน การทิ้งเศษอาหารและไขมันลงในท่อระบายน้ำสามารถทำให้น้ำเน่าเสียและเกิดการอุดตันได้ 4. ไมโครพลาสติก ชิ้นส่วนพลาสติกขนาดเล็กที่สามารถเข้าสู่ห่วงโซ่อาหารและเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำ 5. วัสดุธรรมชาติ เช่น เศษไม้ เศษใบไม้ กิ่งไม้ หรือเปลือกผลไม้ ถึงแม้จะย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ แต่ถ้ามีปริมาณมากและสะสมในแหล่งน้ำ ก็สามารถส่งผลเสียต่อสัตว์น้ำได้ เช่น ทำให้คุณภาพน้ำเสีย เกิดการอุดตัน และการทำลายแหล่งอาศัย 6. เศษเครื่องมือประมง ขยะจากวัสดุการประมง เช่น อวน เชือก และเบ็ด ส่งผลเสียต่อสัตว์น้ำโดยทำให้สัตว์ติดและบาดเจ็บ หรือตายจากการทำประมงผี ทำลายแหล่งที่อยู่อาศัย สัตว์กินพลาสติกเข้าไปโดยไม่ได้ตั้งใจ และทำลายสมดุลระบบนิเวศในทะเล ผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเล 1. การเกิดแพขยะ คือขยะที่สะสมในทะเลสามารถสร้างแพขยะขนาดใหญ่ที่เป็นอันตรายต่อสัตว์ทะเล 2. ไมโครพลาสติก คือชิ้นส่วนพลาสติกขนาดเล็กที่สามารถเข้าสู่ห่วงโซ่อาหาร และเป็นอันตรายต่อสัตว์ทะเล 3. การปนเปื้อนของสารเคมี ขยะอันตรายสามารถปล่อยสารเคมีที่เป็นพิษลงในน้ำทะเล ทำให้เกิดการปนเปื้อนและเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตในทะเล การแก้ปัญหาขยะในระบบนิเวศเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เนื่องจากขยะสามารถส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสิ่งมีชีวิตได้ในหลายด้าน นี่คือวิธีการแก้ปัญหาขยะที่สามารถนำมาใช้ได้ 1. การลดการใช้พลาสติก การลดการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว เช่น ถุงพลาสติก หลอดพลาสติก และบรรจุภัณฑ์พลาสติก สามารถช่วยลดปริมาณขยะที่เข้าสู่ระบบนิเวศได้ 2. การรีไซเคิล การคัดแยกขยะและนำขยะที่สามารถรีไซเคิลได้กลับมาใช้ใหม่ เช่น ขวดพลาสติก กระดาษ และโลหะ จะช่วยลดปริมาณขยะที่ต้องกำจัดและลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ 3. การจัดกิจกรรม การรณรงค์จัดกิจกรรมเก็บขยะชายหาดสากล แบบมีส่วนร่วมผ่านเครือข่ายภาคประชาชน ภาคประชาสังคม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 4. การจัดการขยะอย่างถูกวิธี การจัดการขยะอย่างถูกวิธี เช่น การทิ้งขยะในที่ที่กำหนด การใช้ถังขยะที่แยกประเภท จะช่วยลดการแพร่กระจายของขยะในธรรมชาติ ขยะพลาสติกในทะเลมีผลกระทบโดยตรงต่อระบบนิเวศในทะเล เช่น แนวปะการัง แหล่งหญ้าทะเล ป่าชายเลน และการตายของสัตว์ทะเลหายาก เช่น เต่าทะเล โลมา วาฬ และพะยูน อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวจากทัศนียภาพที่เสื่อมโทรม ปัญหาสุขภาพ และอาหารที่ปนเปื้อนไมโครพลาสติก เนื่องจากพลาสติกสามารถถูกย่อยสลายเป็นขนาดเล็กลงได้โดยแสงแดด Photodegradation ทำให้สารเคมีบางชนิดที่เป็นพิษละลายลงไปในน้ำทะเล ขณะที่พลาสติกบางชนิดยังสามารถดูดซึมสารพิษ เช่น PCB ที่อยู่ในน้ำทะเลเข้ามาสู่ห่วงโซ่อาหารได้ เมื่อสัตว์น้ำกินก็สามารถส่งต่อมายังผู้บริโภคในลำดับที่สูงกว่า ซึ่งส่วนหนึ่งก็มาถึงพวกเรานั่นเอง
อย่างนี้เรา มีกิจกรรมเก็บขยะเยอะไหมคะแถวนี้
ที่นี่เขาก็มีอะบางคนเขาก็ว่างๆเขาก็ลงกันมาใครเขาเห็นเขาก็ทำกันนะ เขาก็ดูแลกัน
ป้าอยากให้อนาคตนี่มีการพัฒนาตรงนี้มากขึ้นไหมคะ หรือว่า
ก็อยากจะให้ดีขึ้นกว่านี้
อยากให้ดีขึ้นกว่านี้
เขาก็ทำกันนะชาวบ้านเขาก็ทำกัน
สรุปได้ว่าขยะทะเลส่งผลกระทบร้ายแรงต่อระบบนิเวศ สัตว์น้ำ และมนุษย์ ทำให้คุณภาพน้ำเสื่อมโทรม แนวปะการัง หญ้าทะเล และป่าชายเลนถูกทำลาย สัตว์ทะเลกินขยะเข้าไปหรือติดกับอวนพลาสติกจนเสียชีวิต อีกทั้งไมโครพลาสติกยังปนเปื้อนในห่วงโซ่อาหาร ส่งผลต่อสุขภาพของมนุษย์ ขยะทะเลยังทำลายอุตสาหกรรมประมงและการท่องเที่ยว ส่งผลให้รายได้ของชุมชนลดลง การแก้ปัญหาต้องเริ่มจากการลดขยะต้นทาง ใช้พลาสติกให้น้อยลง ทิ้งขยะให้ถูกที่ และสร้างจิตสำนึกร่วมกันในการรักษาสิ่งแวดล้อม ก่อนที่ปัญหานี้จะรุนแรงเกินแก้ไข คุณเคยคิดหรือไม่ ว่าทะเลที่สวยงามของเรากำลังเผชิญกับอะไร จากขยะชิ้นเล็กๆที่เราทิ้ง อาจกลายเป็นภัยร้ายแรงต่อสัตว์ทะเล และทำลายระบบนิเวศโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่คุณนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้ได้ง่ายๆ แค่เริ่มจากตัวคุณเอง โดยการลดการใช้พลาสติกแบบครั้งเดียว ทิ้งขยะให้ถูกที่ ร่วมกันเก็บขยะชายหาด และที่สำคัญคิดก่อนทิ้งทุกครั้ง ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องทะเลของเรา เพราะทุกการกระทำเล็กๆของคุณมีความหมายต่อโลกใบนี้ ลืมมาสิ้นแล้ว